ร้านนี้มีชื่อว่าเจริญไทยสุกี้เจ้าเก่า ร้านนี้เปิดมา 50 กว่าปีแล้ว โดยตอนนี้เป็นรุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นสุกี้ที่ดังในเรื่องของหม้อไฟโบราณ เพราะเขาใช้เต้าเจี้ยวสูตรพิเศษที่คิดค้นขึ้นเอง นอกจากเต้าเจี้ยวที่ผสมสุกี้แล้ว ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ น้ำจิ้มที่เป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นเองเช่นกัน พอมีเต้าเจี้ยวอีกหนึ่งตัว ที่ทำให้น้ำจิ้มโดดเด่นและไม่เหมือนใคร เมนูแนะนำก็จะมีสุกี้หม้อไฟโบราณอย่างสุกี้ปลาเป็น ที่เป็นสุกี้ปลาทั้งตัว โดยทางร้านจะใช้ปลากระพงกับปลาเก๋า สุกี้เนื้อล้วน ถ้าใครไม่ทานเนื้อเราก็มีสุกี้รวมไม่เนื้อ ที่มีทั้งหมู ไก่ กุ้ง ปลาหมึกสด ปลาหมึกกรอบ เต้าหู้ยัดไส้ เกี๊ยวปลา ปลาสวรรค์ บอกได้เลยว่ารวมทุกอย่างจริงๆ
เต้าหู้แคะชอบมากเลยเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนเลย
ค่ะ มา
ขอยืน
ช่วยเอาเลย
ขออนุญาตนะครับ
เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวหนูใส่ผักให้ไงคะ
ได้ค่ะ
โดยวิธีการทานก็ให้เราคนเต้าเจี้ยวไข่และวัตถุดิบของเราเข้าด้วยกัน
โอ้ยดู เนื้อดูเนื้อดูเวลาคลุก
จากนั้นก็ค่อยๆใส่ลงไปในหม้อ
เทเลยค่ะเทก่อนไม่รอแล้วนะ อยากเอาลูกชิ้นใส่อ่ะใส่ลูกชิ้นได้ไหม
ใส่เลยแม่
ใส่ได้เลยค่ะ
อ่ะนี่ใส่ลูกชิ้นอ่ะ
ชอบอันไหนก็
อยากลูกชิ้นใส่อยากลูกชิ้นใส่ให้หมดเลยนี่ลูกชิ้นโอ้ยสุดยอดอ่ะดูดิ
มันจงใส่ไปเลยค่ะ
อร่อยสนุก
เออใช่ดูดิวันไหนที่แน่นสุด
เสาร์อาทิตย์อะค่ะลูกค้าจะเยอะ
ลูกค้าต้องจอง
เราต้องจองอ่ะ
ต้องจองค่ะ
ค่ะ
โอ้โหน่าจะดีอ่ะดูดิ
แม่ดีมากเลย
หอมจังเลยอ่ะ
ชอบสุกี้อะไรแบบเนี้ย
กินผักเพิ่งเคยได้ยิน
อุ้ยนี่ต้องมีไอ้นี่
อะไรโอ
กรอบค่ะ
้ยหมึกกรอบหมึกกรอบแม่
อุ้ยต้องมีไอ้นี่หมึกกรอบหมึกกรอบหมึกกรอบอุ้ยโอ้อุ้ยชิ้นหนามากอ่ะ
พิม
เอาไหมฝั่งนู้นไหม
เนื้อสุกแล้วค่ะเนื้อ
เอาเลยแม่
เนื้อสุกแล้วเหรอ
อ่ะพี่พิมมานะคะ
นี่คือสุกแล้วใช่ไหมคะโอ้โหดูเนื้อ
เอาเลยใช่ค่ะ เอาเลยค่ะ
แม่เจ้า
เอาเลยค่ะ
อุ้ยลืมโลกมากค่ะคุณ นี่น้ำจิ้มเขานะอยากรู้มันเป็นไงน้ำจิ้มเนี่ย
จิ้ม
เนี่ยนะมีน้ำมีเนื้อนี่ เออมันจะใสนิดๆเปรี้ยวๆหวานนิดๆอันนี้คือรสชาติโบราณมากเลยนี่นะโอ้โหแล้วนี่นะ อร่อยมากเลยอ่ะ กุ้งสุกยังคะคุณหนุ่ย
ไม่กรอบ
กุ้งดูดีมากน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
แม่เบคอน
โอ้ตายตาย
มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะเวลาทานอ่ะทานไปคนไปนะคะไม่ต้องกลัวคาวของเราไม่คาวแน่นอน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่คนอ่ะไม่มันจะไม่อร่อยรสชาตินี่เสียทันทีเลยค่ะ
อ่ะ เอาเนื้อ อ่ะปลาหมึก อันนี้มีปลาหมึกร้อนอยู่นะคะ
อ๋อแนะนำว่าให้คนใช่ไหมครับ
เอาปลาหมึกแห้ง
ใช่ค่ะต้องคนค่ะ
ค่ะหมึกแช่เขาเรียก
ที่มันเป็นหนวด
เอามีหนวด
โอ้ดูกินไม่ทันละตอนเนี้ย เฮ้ยนะ
ดีมาก
เป็นพิธีกร ผมเป็นแขกรับเชิญมาคุยมั้งดิ
ทุกอันอ่ะ ทุกอันที่อยู่ในหม้อสุกี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่า มีความสุขหมด อร่อยนะครับผมแล้วก็เขาแบบของดีลงมา
กินไปอย่างสองอัน
เกรดเอที่เนี่ย วัดจากอะไรกุ้งของเขาอ่ะมันตัวใสๆเด้งๆนะเนื้อของเขาอ่ะคือชิ้นใหญ่ไม่ได้บางๆใส่โยนลงไปแล้วหดๆไม่ใช่คือทุกอย่างชิ้นใหญ่ๆหมดเลยอ่ะ
กุ้งมันหดหมดแล้ว
ก็
มีความเต็มปากเต็มคำมีลูกชิ้นแคะ
อีกสองชิ้นนะ
โอ้โหน้ำซุปคือหอมหวานมากน้ำซุปคือดีมากเลยฮะหอมหวานนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
ค่ะพี่
ผมบอกเลยว่าชอบมากๆอ่ะร้านเนี้ย
อันนั้นน้ำซุปอะไรน้ำซุปหมูใช่ไหม
น้ำซุปหมูครับแม่
นี่ชั้นน้ำซุปเนื้อ
เป็นไง
ค่ะ
คือมันหวานแบบไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
ใช่
แล้วมันเป็นหวานเชงๆของคนจีนอ่ะคือโบราณมากอ่ะเฮ้ยมันเหมือน
นั่นแหละ
เอาเนื้อปลาให้พี่กิน
กินความโบราณเข้าไปอ่ะ
ความเป็นจีนนะแม่นะ
สำหรับร้านเจริญไทยสุกี้เจ้าเก่า ก็ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม ระหว่างซอย 4 กับซอย 6 เปิดตั้งแต่ 10โมงครึ่งจนถึง 5 ทุ่ม เมนูแนะนำก็จะมี สุกี้หม้อไฟโบราณอย่างสุกี้ปลาเป็น ราคา 639 บาท สุกี้เนื้อล้วน ราคา 470 บาท สุกี้รวมไม่เนื้อ ราคา 450 บาท บอกได้เลยว่าควรค่าแก่การลอง ยังไงก็ต้องมา